และแล้วทำหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ โตโยต้าแอตติม่า คันนี้นะครับที่ทำเข้ามารื้อแก้หลังคาน้ำรั่วนะครับ แล้วท่านลูกค้าก็สนใจที่จะติดหน้าจอ Android นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะติดหน้าจอ Android Alpha coustic นะครับแรม6 ROM 128 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่หัวหน้าช่างโอมรีวิวกันนะครับสำหรับรถ โตโยต้าแอตติม่าคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังรื้อนะครับประกอบนะครับหน้าจอนะฮะตอนนี้ก็กำลังใส่กล้องถอยซีอูดนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่ติดตั้งเสร็จนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ และนี่นะครับท่านลูกค้าที่มีรถแอตติม่านะครับเป็นตัวนำเข้านะครับที่มีหน้าจอที่เสียนะครับแล้วไม่สนใจเรื่องที่จะให้ ตัวชาร์จขึ้นที่หน้าจอก็สามารถที่จะเข้ามาติดหน้าจอ Android ได้นะครับเนี่ยฮะ ใส่หน้าจอ 10 นิ้ว หน้าจอก็จะเป็น 10 นิ้วอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วเราจะมาดูการรีวิวที่หัวหน้าช่างโอมรีวิวนะครับสำหรับแอตติม่านะครับต้องมา set zero กันใหม่เลยนะครับนับหนึ่งกันใหม่เลยนะครับถ้าจะใส่หน้าจอ Android ก็สามารถใช้ได้นะครับนะฮะเพราะปลั๊กข้างหลังก็เป็นปลั๊กของ Toyota นะครับนะฮะ แค่เพียงแต่ว่าเวลาเปิดแล้วไม่มีรูปแบตเตอรี่ขึ้นนะครับเราไปดูช่องเล็กๆหน้าจอก็ได้นะครับเราก็ได้ติดหน้าจอ Android เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราได้อยู่กับรถ โตโยต้า แอตติม่า นะครับได้ทำการติดตั้งหน้าจอ Android รุ่นนี้เป็น Alpha coustic นะครับเป็นตรงรุ่นนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับสำหรับ แอตติม่า คันนี้นะครับสเปคตัวหน้าจอนะครับ ก็เป็นแรม6 ROM 128 นะครับที่ให้ความลื่นไหลมากๆนะครับตัวนี้นะครับก็รองรับซิมการ์ดนะครับลูกค้าที่มีซิมการ์ดไฟล์วิดีโอเพลงนะครับสามารถนำเสียบที่ USB ด้านตรงนี้ในเก๊ะได้เลยนะครับนอกจากนั้นก็ รองรับบลูทูธนะครับฟังก์ชันบลูทูธพูดคุยโทรศัพท์นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับเราก็จะมีพื้นฐานนะครับให้เป็น Google Map Spotify YouTube นะครับ Netflix นะครับ ถ้าลูกค้าที่ต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ user ของลูกค้าที่ Play Store โหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับที่ตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับ ให้ภาพใหญ่นะครับใช้งานสะดวกนะครับ control พวงมาลัยนะครับก็สามารถสั่งงานได้นะครับเดี๋ยวจะมาลองเล่นเป็นYouTube นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ
คมลั่นแชร์เลยคำนี้กำลังฮิตติดหู มีอะไรคารมคมคายอะไรพวกนี้ก็จัดไปในโซเชียล
แล้วแอตติมาที่ทำหลังคาสลูปกันน้ำรั่วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ติดหน้าจอ Android Alpha coustic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมคลิปเสร็จฝากกดใจเม้นแชร์นะครับฝากบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ